ลงตาหลุด
อ่ารองเท้าหลุดโอ้โหสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามา ไปดูแพะ ไปดูแพะแพะ
แพ้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เราเห็นงูเหลือมอยู่ตรงนั้นเห็นงูเหลือม
มีงูเหลือมด้วยเหรอ
มันเป็นอยู่ไหมอ่ะ
โอ้เรามาดูแพะแพะปีนต้นไม้เหรอ
แพะมันคือต้นมะม่วง
โอเค
ไปกัน
ไปกันไปกัน
ไปแล้ว
นี่ มาดูตัวนี้ดิตัวนี้ตัวน้อยอ่ะ แพะตรงนี้ตัวเล็กอ่ะ
ตอนนี้จับได้ด้วย
ไหนจับได้เหรอระวังมันเตะเอานะ
อ้าว เขามันเล็กอะ
เข่ามันเล็กเหรอ
เมื่อกี้มันไม่หนีอะตัวเนี้ย
เหรอ เออ เออ
เฮ้ยจับได้แล้ว
เออจับได้แล้วสนิก้าจับไหมลูก ไม่กล้าเหรอดูดิดิ อุ้ย ดูดิดูดิดูดิ
วิ่งได้ค่ะพี่
อุ้ย
ว่าหนูนี่เอาเด็กขึ้นหลังคนอื่น
อุ้ย ตัวเล็กตัวเล็ก
แม่ แม่ ตัวเล็กไปหาตัวเล็กดีกว่า
ตัวไหน ให้ดูตัวเล็กดิ เฮ้ยตัวเล็กมันวิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เอาวิ่ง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 
ไอ้นี่มันตัวใหญ่อะ
นู่นตัวเล็กอยู่นี่
มานี่มา
<laughs> ไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ <laughs> เฮ้ย ไหน เฮ้ยพี่มาฟางล้มเฮ้ย ลุกขึ้น เออ อย่าละอย่าวิ่งดิอย่าวิ่งดิวิ่งมันก็วิ่งดิแล้วค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน มันกลัว ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน จะได้มันจะได้ไม่หนี นี่มันลูกอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่หรือไม่
กินไปด้วยมันมาสุกแล้วอะเต็มเลย
เหรอกินได้ไหม
มันกินใหญ่
เหรอ
กินได้สิ
เฮ้ยอย่าไปกิน ไม่เอา
เดี๋ยวทำไม
ไม่กิน
ของพระ
เออว้า โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด
อะไรนะ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะบ๊ายบายไปกลับบ้านดีกว่ามันร้อน
อยากถ่ายอยากถ่ายอีก
อยากถ่ายอีกเหรอ
จะจะ เดี๋ยวกดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่ง <laughs> โอเคกระดิ่งตรงไหน
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งตรงไหน
ตรงนี้ด้วยนะ
โอเค
ไปแล้ว
บาย
กลับบ้านแม่แนน